ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ ต้องมาใต้ไม่ลาวันนี้ <laughs> วันนี้หยิบมาไม่ได้วันดีมานะ ต้องมาใต้ไม่ลาวแล้วว่าผมไม่ได้ใต้ไปกูซึ่ง ก็ว่าให้กลับมาใต้ไปกูไอ้ไหมก็เลยไปกู ไอ้ยะ ไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งยูทูบนะสั่งอื่น ผมไม่นึกว่าก็เลยไปกูกันไอ้ยะแล้วก็ <laughs> ผมเลยไม่ได้ใต้เลยว่า แต่ปั๊มก็ปั๊มอยู่ตาโน้ โมรอตอดเลยแล้ว แรงร้อยแต่ว่ากันนี่แต่ว่าก็เห็นเดี๋ยวผมลงมาเมารอยกาคลิปก่อนนะ คลิปแต่เมารอยกาว่าน รอยกาว่ากะตี ผมขึ้นไปลองแล้วกันนี่ โอเคครับ ว่าเก่ง รถตัวนี้ไม่ต้องตามจะมุ่งครับ กลั้น แต่ว่ารถมันยังเหลี่ยมนะ รถยังแรงร้อยแต่ว่า โค้งไม่เปลือโค้งไม่เปลือ ก็เอากุกเล็บมานี่ <laughs> กุกเล็บกุกเล็บ ยังไม่จองที่ครับปลายเล่น ผมนั่นหน่อยแหละปลายมันเล่นนะวะ เดี๋ยวโกนบุญ ไม่มีนั่นเลยอันนี้ไม่เคยปลากันนี่ เดี๋ยวปั๊มก่อนนะครับ ปั๊มเองด้วยแต่ว่า มัน ไม่รู้มันแรงไงผมลงอะไรวันนั้น ผมว่ามันเร็วกันมันแรงกัน อย่างเครื่องนิดเดียวนี่ไม่อยากรู้ลองมากอยตีว่ากันนี่นะ ขอโทษมันแต่นิดเดียวนี่เท่านั้น คอนโทรลแต่นิดเดียวก็ไป อันนี้อาเต้นเกากับอาเต้นเกาต่อรอง ไปอยู่บ่อดิน บ่ออินบ่อใจ ป้านเลย แต่ตอนนี้ปึ้งอยู่ฮะนี่ ปึ้งอยู่แล้ว อันนี้ไปอยู่บ่ออินบ่อใจป้านเลยครับ ราคาก็ไม่เร่ง อาเต้นเกา รุ่นเกาตรง 6 เรตรง168รุ่นเกาตรง6 เรตรง168จำได้จำได้ <laughs> โม่เราตอดวันก่อน ผลบุ้ม โอ้ยหลันแบบหลันว่าจะเจ้า เอ้ยเปิดเครื่องก่อนละ เครื่องเป็นเครื่องไม่รู้ครับเครื่องไกเองคลิปเลย เดี๋ยวได้ผมอันนี้ผมไม่ได้ลงเพราะมันไม่มีหม้อ เพราะว่าหม้อเราเอาไปได้กันเดินได้แล้ว ไม่ไว้ใต้เลยตอนนี้เดี๋ยว ปั๊ม <coughs> อันนี้วัวกะตีกะ 600,000 ครับ 204 ฮีโน่ 204 ตัวสุดท้ายของไอ้รุ่นนี้ครับ ก็นี่เป็นเมกา ไอ้นู่น 195 ไฮเทค กันนั้นไม่รู้เต้นต้องเต้นเลยนะวะ ไอ้หกล้อ นู่นรถไถ รถไถคีบไม้ เอ็มอะไรวัดที่อะไรรถที่เก่าอะไรรู้ไม่รู้อะไรก็ <laughs> เดี๋ยวนี้คลิปรอนี่ครับ ราคาไม่รู้แกบอกผม 200,000 แต่ได้แล้วนั้น 200,000 ว่าเนี่ยไม่รู้แต่ได้เลย 200,000 ว่า 300,000 เลยไม่รู้ อันนี้จำไม่ได้ เดี๋ยวปิดเครื่องให้ก็ก่อน ต้องมาลบมาว่าจะลาว มาต้าเลยว่าไม่จบ ไม่นึกว่าไปเลยแมคโคร <laughs> ไม่นึกว่าตีมานี้เลยแมคโคร ปั้นเลยวะคันนี้ 509,000 ต่อรอง 509,000 ต่อรอง 0926725168 ครับ เบอร์ผม โอ้ย โอเค คลิปนี้บายบายครับ โฟล์คลิฟต์ก็ยัง ตักกี้ยัง โฟล์คลิฟต์รุ่นอะไรไม่รู้ <laughs> โฟล์คลิฟต์ก็ยังเลย บอมาจากญี่ปุ่นแต่ โอเค คลิปนี้บายบายครับผม สวัสดีครับ